สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับผมวันนี้ก็นะครับ เป็นเสาร์วันที่ 16 เมษายนนะครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮานะครับ มาเบิ่งสวนไผ่บงหวานพี่น้องเด้อหลังจากแต่งกิ่งก็ น่าจะประมาณเกือบจะเดือนหนึงแล้วนะครับพี่น้องแต่งกิ่งนะครับไว้ อันนี้ก็คือเป็นถนนพาสวนเฮานะครับตัวนี้ต้นไม้ ต้นไหลทั้งสองฝั่งถนนนะครับก็ ที่คุ้มกันแล้วนะครับ แต่ว่าก็ทันได้แต่งดีปานใดพี่น้องเด้อนะครับ พวกต้นไม้ต่างๆพี่น้องเด้อ ก็ได้คุ นะครับคุ้ม นะครับถนนแล้วแม้กิ่งนี่ ต้องได้ไล่แต่งจักหน่อยครับเพื่อว่าหารถแล่นนะครับพี่น้องจังซี่ก็ทันได้แต่งด้วยครับแต่งแล้วใบพวกใบผมก็สิเอาไว้จังซี่นะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วก็เอาเห็ดเชื้อเห็ดนั่นนะครับ เชื้อเห็ดละโงกขาวพี่น้องเด้อ ซื้ออยู่นำข้างทางหมู่ดอกแก่ๆเขาเจ้านะครับผมเหมาแล้วผมก็เอามาบด แล้วผมก็มาหว่านนะครับเด้อ หว่านก็บ่ได้หลายปานใดดอกครับพี่น้อง ปีนี้ก็น่าจะได้หามาอีกอยู่ พวกเห็ดละโงกเห็ดน้ำหมากเห็ด อิหยังอะ ไอ้เห็ดไข่นะครับ พวกเห็ดหมู่นี้แหละ ผมก็เอามานะครับโรย นี่ครับโรย ทั้งสองฝั่งนี่แหละแต่ว่าก็ทันตลอดดอกครับ <coughs> พวกยางนาพวกต้นไม้มันขึ้นเบิดแล้วนะครับเบิ่ง นี่ สวยงามนะครับตัวนี้ ก็ปลูก นะครับ แต่เบี้ยน้อยๆพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่เบิดแล้วนะครับเบิ่งเอานะครับ ต้นไม้เฮา ก็ปลูกลงเรื่อยครับแต่ก่อนก็เป็นไร่มันนะครับตัวนี้ไร่มันไร่อ้อย ก็เฮ็ดเป็นถนนฝั่งนึงก็สิเป็นหนองนะครับ อันนี้ก็รอฝนนะครับผมจะปลูกบักถั่วปลูกบักอือลงไว้นะครับทิ้งๆไว้ บักอือบักถั่ว งามๆพี่น้อง ตัวนี้ผมคิดว่ามันสิตายบ่ตายเลยตัวนี้ ต้นตะเคียนทองครับนี่ คิดว่าสิตายบ่ตาย <coughs> ปลูกผสมผสานกันครับงามดีพี่น้องเด้อสวนเฮา ร่มรื่นนะครับ เหลือแต่สิ่งปลูกสร้างนะครับ เท่านั้นแหละที่ว่าเฮาสิสร้างนั่นสร้างนี่ใส่ นะครับหม้องนั้นหม้องนี้แต่ว่าผมก็เน้นปลูกต้นไม้นะครับเป็นหลัก บ่ได้เน้นในสิ่งปลูกสร้างหยังหลายดอกก็คือเน้น ปลูกต้นไม้นะครับนี่ งามพี่น้องเด้องามงามเลยล่ะ ร่มรื่นครับสามารถผูกอู่ได้แล้วนะครับผม นี่สามารถผูกอู่ผูกหยังได้แล้วนะครับ ฝั่งนั้นก็สิเป็นกล้วยนะครับกล้วยแล้วก็สิเป็น ละมุด ปลูกละมุดมันขึ้นนะบ่บุพี่น้อง มีแต่สิมันสิตายเบิ่งทรง ละมุดนะครับ 20 กว่าต้น ฝั่งก็สิเป็นหนองเฮาไป ฝั่งพุ้นก็เป็นหนองอีก ฝั่งพุ้นก็สิเป็นหนอง แล้วก็สิได้เอาต้นไม้มาลงนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็ต้องเอาต้นไม้มาลงอีก มันมีแต่ต้นไอ้นั่น ต้นอิหยังอะพี่น้อง ต้นไอ้ผักติ้วแหม ผมว่ามันบ่ค่อยร่มรื่นปานใด เดี๋ยวผมเอาพะยูงมาลงแซมอีก <coughs> จัก 20 กว่าต้น ฝั่งทางนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเบิ่ง แล้วก็ครึ้มพร้อมนะครับ มื้อนี้ครึ้ม ครึ้มมาหลายมื้อแล้ว ผักติ้วมันใบมันบ่ค่อยหนาพี่น้อง ผมต้องการให้มันหนานะครับ นี่ อันนี้ผักติ้วรุ่นแรกเลยนะครับ ต้นผักติ้ว บ่ทันเป็นดอก แม่มปลวกขึ้น ปลวกขึ้นต้นพะยูงพี่น้อง มันขึ้นต้นพะยูงต้น มักขึ้นดีเว้ย ปลวกนี่นะครับ แล้วมันขึ้นไป นะครับ ฮอดพุ้นแล้วครับ ฮอดป่าไม้ดง ป่าดงดิบเลยนะครับ ได้พาเที่ยวนะครับ ป่าข้างหลังอีก 1 ไร่นะครับ เป็นป่าพะยูง ป่าพวกหมู่นี้แหละ แต่ว่าเฮาปลูกรวมกันเลยนะครับ อันนี้ผมปลูกสองฝั่งถนนนะครับเด้อ แต่ว่ามันจะเป็นป่าไม้ที่ผสมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งป่าไผ่บงหวานผมนะครับ แล้วก็โซนพุ้น เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างถ่ายอีกนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ นี่ ปลูกจริงๆ ไว้นะครับ นี่ตัวนี้คือเอ็นเนาะพี่น้อง <coughs> นี่ครับ เป็นป่าไผ่บงหวานนะครับ กำลังขึ้นหน่อก็มีพี่น้อง นั่น นี่เห็นบ่ เราต้องเสียมสับ อันนี้มันยาวแล้วนะครับ เราต้องสับ แบบว่าให้มันขึ้นจากข้อน้อยๆ หนึ่งนะครับ มันจึงสิได้เหง้างามนะครับ เหง้าใหญ่ ไผ่บงหวานเฮา แล้วก็สิมีไผ่สามฤดู ไผ่นั่นไผ่นี่นะครับผม เป็นสัก ต้นสักนะครับ ต้นสักก็ โอ้ นี่ที่บ่ต้น บ่ทันได้แต่งกิ่งของเขาเลยต้นสักนะครับ มันต้องแต่งให้มันตรงนะครับ ต้นสัก 10 กว่าปีก็ตัดเฮ็ดเป็นเสากระท่อมนอกกระท่อมนาได้แล้ว พี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่งนะครับ เดี๋ยวตัดออกแล้วผมก็ให้เด็กน้อยนะครับ เอาใบนะครับ คลุมไว้จั่งซี้เลยนะครับ ฝนมันบ่ลงพี่น้อง นี่ มันก็บ่ได้ปล่อยน้ำมาใส่นะครับ ก็มาในนี่เป็นตานอนเว็นดีดีพี่น้องเบิ่ง เป็นตานอนเว็นขนาดนะครับ มันกำลังแตกขึ้นเรื่อยๆ อยู่พี่น้องเด้อ ก็ได้กินเรื่อยนะครับ มันก็ออกตลอดนะครับ อันนี้เป็นไผ่กิมซุง ผมคิดว่าเป็นไผ่ชนิดเดียวกันเลย เอามาปลูกเลยเหลือเท่าตัวนี้แหละครับ <coughs> ไอ้พวกต้นมันผมก็เอาไปแยกไว้นะครับผม พวกต้น เพราะว่ามันเฮ็ดค้างบักถั่วอย่างดีนะครับ มันลำหนานะครับผม ลำหนา เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้เฮ็ดต้นพันธุ์นะครับ ตัวนี้ เฮ็ดต้นพันธุ์เฮาก็เอากิ่งอ่อนๆ บ่แก่บ่อ่อน แล้วเฮาขุดเอาไปชำนะครับ มันก็เป็นต้นพันธุ์แล้ว สำหรับไผ่บงหวานนะครับ ตัวนี้ ทีแรกผมก็เอาพวกแกลบดำพี่น้องโรยนะครับ โรยๆ ทุกกอเลยครับพี่น้อง บัดทีนี้ก็พอหญ้ามันบ่ขึ้นแล้วเฮาก็ หรือว่าถ้าเฮามีหญ้ามียูง เฮาก็คลุมๆ จั่งซี้ล่ะครับ นี่สองต้นนี่ตายนะครับ นี่ก็อาจสิเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็อาจสิเป็นกระท่อมนาก็ได้นะครับ กระท่อมนาน้อยจักอันนะครับ นี่เพราะว่ามันบ่ขึ้นเนาะ เพราะมันมีช่องว่าง เฮาก็เฮ็ดเป็นสิ่งปลูกสร้างไปซะนะครับ ชายแดนก็เป็นพวกขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ ขี้เหล็ก ขี้เหล็กผมปลูก ผมเพาะเมล็ดแล้วก็ ไอ้อิหยังอะ เขาเอิ้น เอามาปลูกนี่ครับนั่น เกือบ 30 ต้นนะครับ ติดเบิดนะครับ ได้กินยอดกินหยังเท่าทุกมื้อนี้นะครับ ครับ ปลูกบ่ยากพี่น้องเด้อ ผมแนะนำให้เอากิ่งที่เขาขุดเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิเอาไอ้ไผ่กิมซุง เพราะว่าผมเคยเอากิ่งตอนหมู่นี้ที่เขาตอนขายพี่น้อง กิ่งละ 30 หรือ 40 บาทพี่น้อง มันตายเบิดนะครับ เนี่ย ผมแนะนำเอาเหง้ามันนะครับ ดีที่สุดนะครับ ติดง่ายนะครับ เอาเหง้ามัน เห็นบ่ เหง้าหลักเขา นี่ก็ไผ่สามฤดูนะ เหง้าหลักเขามันจะเห็นกระโดกกระเดอยู่ แนะนำเอาต้นนะครับ ต้นที่ว่าเขาขุดชำขายนะพี่น้อง <coughs> เป็นไผ่บงหวานนะครับ ตัวนี้ใหญ่ทันกันแล้วครับ อันนี้รุ่นแรกนะครับ ทีนี้รุ่นนั้นนะครับ ทันกันแล้ว เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งนะครับ พาย่างไปเบิ่ง ทันกันแล้ว เฮาต้องแต่งให้มันย่างง่ายๆ จั่งซี้นะครับนี่ ถ้าหน่อหลายๆ เฮาสามารถเอารถเข็นเข็นได้เลยนะครับ อยู่ในป่าเฮา นี่ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้พร้อมนะครับ นี่ พอดีของผมสวนมันอยู่เลิกนะครับ แต่อยู่บัดนี้ถนนก็บ่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นติดถนนใหญ่ๆ พี่น้องเด้อ ผมว่าสวนนี่ครับ ผมกล้าบอกเลยนะครับ งามติดอันดับต้นๆ เลยแหละครับ ของอำเภอเลยนะครับ สวนของผม <coughs> เพราะมันเป็นสวนใหญ่เลยครับ มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับพี่น้อง แต่ว่าพวกเลี้ยงสัตว์ผมบ่ได้เลี้ยง ผมเลี้ยงแต่ปลานะครับเด้อ พวกไก่ พวกเป็ดผมสิบ่เลี้ยงนะครับ มันบ่ค่อยมีเวลาดูแลเขานะครับ ส่วนมากอันนี้เป็นปลา ปลูกพืชนะครับ นี่แหละหลักๆ ของผม ผมมักธรรมชาติมากกว่านะครับ <coughs> แต่เลี้ยงส่วนมากเลี้ยงแต่ปลานะครับ ปลาก็พอได้กินจั่งซี้นะครับ ไก่เฮาก็ซื้อกินนะครับ ประมาณนี้นะครับ มากกว่าพวกนี่ แล้วก็พวกอาหารหน่อไม้ พืชอายุสั้น บักถั่ว พุ่มนู่นนี่นั่นไปนะครับผม แต่ว่าสัตว์ผมสิบ่ค่อยเน้นนะครับ เพราะหนึ่งมันเชียนะครับ ถ้าเลี้ยงไก่มันบ่ได้อยู่จั่งซี้เลยพี่น้องเด้อ ถ้าเลี้ยงไก่ มันสิแตกเบิดครับ เคยเอามาเลี้ยงแล้วครับ พี่สาวเอามาเลี้ยง มันสิเคลียร์เบิดเลยพี่น้องเด้อ มันบ่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยจั่งซี้เด้ มันขึ้นไปเคลียร์เบิดเลยนะครับ เลี้ยงไก่ ต้นไม้ต้นไหลเฮามันสิเคลียร์นำเหง้านำโคนนะครับ นี่ เฮากองไว้จั่งซี้ ไก่นี่มันสิเคลียร์ออกเบิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมสิเน้นเฉพาะปลูกพืชนะครับ อายุสั้น อายุยาว อายุยืนนะครับ นี่ครับ แล้วก็สิเป็นพวกกระเจียวอีกสักครู่นะครับ พี่น้องสิเห็นนะครับ ฝนลงปุ๊บกระเจียวออกทันที มันมีออกให้กินแล้วนะครับ พวกกระเจียว แต่ว่ามันทันได้ออกหลาย เพราะมันทันได้ ฝนบ่ทันลงดีนะครับ กระเจียวออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผักหวานก็กินจนค้านนะครับ <coughs> เนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ซ้ำเนี่ย เฮาสับได้แล้วนะครับ เหง้ามันใหญ่พี่น้องเด้อเนี่ย เห็นบ่ มันสิขาวๆนะครับ เห็นบ่ เนี่ย เฮาสับเลิกๆจักหน่อยนะครับ เนี่ย มันเริ่มออกแล้วนะครับ ถ้าฝนลงนี่ออกอย่างหลายเลยครับพี่น้อง ส่วนมากก็นี่แหละครับ บ่ค่อยได้เอาไปขายดอก เอาไปแจกพี่แจกน้องให้ผู้เฒ่ากินนะครับ พุ้นนะ อันนี้ไผ่สามฤดู สองกอติดกันเลยตัวนี้ ไผ่สามฤดู พวกผู้นี้ลำมันบางครับ แต่ว่าพวกไผ่มันนี่เอาไปแต่เฮ็ดค้างบักถั่ว ค้างบักแตงได้เบิดเลยนะครับเนี่ย ค้างบักแตงก็ดีนะครับ ง่ามันหลาย ดีกว่าเฮาไปซื้อตาข่ายนะครับ ตาข่ายรื้อก็รื้อ รื้อทิ้งเลยนะครับ นี่เฮาแต่งออกไปนะครับ <coughs> ต้นไม้ผมพี่น้อง สุดยอดมากนะครับ นี่ก็บ่ทันได้ตัดออกอีกอยู่นี่ ต้องตัดออกอีกนะครับ บ่ทันได้ย่างตัดเลย น้อยๆก็มีนะครับ หมู่นี้ที่ว่ามันช้ากว่าหมู่คือมันถืกเครื่องตัดหญ้าแล้วมันป่งใหม่นะครับ หมู่นี้ที่ว่ามันต้นใหญ่แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันถืกเครื่องตัดหญ้าแล้วมันป่งให้เฮาใหม่นะครับ นี่ มันเลยช้ากว่าเขา ต้นนี้ เพีย ต้นนี้ก็บ่ทันได้แต่งกิ่งอยู่นี่ จนเงาะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ละ ช่วงบ่ายแหละพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องแต่งกิ่งนะครับ จักคลิปหนึ่ง ได้แต่ง พาพี่น้องเฮาเอากรรไกรหรือเอาเลื่อยก็ได้ครับพี่น้อง มาแต่งพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะเฮ็ดคลิปตอนแต่งนะครับผม หลายหลายอยู่นี่ เฮ็ดคลิปเก็บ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 นะครับ เอ้า มาแต่ไสอีกล่ะสูนี่ จู แค่ มาแต่ไส คือมักแล่นแต่นำก้นแต่ว่า ไป ไปอีนางงามใหญ่ ไป ปู้น แม่กับลูกอะ กำลังขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ รุ่นแรกที่สุดส่ำนี้พี่น้องเด้อนี่ สุดส่ำนี้นะครับ แรกๆผมปลูกผักหวานครับ ติดอยู่สามสี่ต้นนี่แหละ โซนนี่ ทีแรกอีหลีก็คือปลูกบักแตงกวา แตงโมโคตรงามเลยครับ โซนนี้เพิ่นซุ่มแม่นบ่ เสร็จแล้วพอได้ปลูกนั่นเสร็จ ผมก็ปลูกบักผักหวานนะครับ ผักหวานมาจากบ้านหมอสระบุรี เสร็จแล้วมันน้ำบ่ถึงจั่งใด๋พี่น้อง มันตายนะครับ ผมก็เลยนะครับ หันมาปลูกไผ่เลย ผมเห็นว่ามันซุ่มดีนะครับ พื้นที่หม่องนี้น้ำขังดีนะครับผม ผมก็เลยเอาไผ่นะครับ ซึ่งไผ่มันมักน้ำแน่อยู่นะครับ มันก็คงสิทนน้ำได้นะครับ ผมก็เลยเอาไผ่มาลงนะครับ นี่แหละ ก็เลยได้ป่าไผ่นะครับ ป่าไผ่แกมด้วยอิหยังนี่ ปลูกทิ้งๆไว้ จักสิใหญ่ยังบ่บุนะครับ สำหรับบักไอ้อิหยังก็ขนุนนี่นะครับ <coughs> อันนี้คือเป็นโซนแรก โซนที่สองครับนี่ หมู่ปลูกทีหลังนะครับผม มันสิปลูกเป็นสองเทื่อนะครับ หมู่นี้ก็เริ่มทันกันแล้วนะครับนี่ อันนี้คือหุ่นที่สองนะครับ มันบ่เต็ม ผมก็เลยเอามาใส่มันเต็มเบิดนะครับ เป็นหุ่นที่สอง ตัวนี้ นี่แหละ ก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง โซนที่สองมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่มันทันได้คลุมคือจั่งโซนนี้นะครับ โซนนี้มันเป็นฮ่มได้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้ โซนนี้ก็ยังบ่ทันได้ปานใดนะครับ มันหนา แต่เฮาก็แต่งให้มันบ่หนานะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็โซนที่สองเฮานะครับ ฮังนก ก็ฮอดข้างหลังสวนเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นป่าไผ่ ก็สิเป็นต้นไม้นะครับ เดี๋ยวฮอดทางนี้ครับ ฮอดเล้า ข้างหลัง เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งโซนนั่นนะครับ โซนพู้นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าไม้ 1 ไร่นะครับ กำลังขึ้นนะครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นป่าไม้โดยเฉพาะเลยนะครับ มีต้นไม้แทบทุกชนิด แล้วก็นี่แหละที่ว่าผมว่าสิเอาต้นไม้มาอีก ผมก็จะมาลงถูกหม่องเลยครับ ที่ว่ามันแหว่งหรือว่ามันห่างโพดจั่งซี้นะครับพี่น้อง คือต้องปลูก การปลูกต้นไม้เราต้องปลูกตลอดนะครับ บ่แม่นเราปลูกปีเดียวครั้งเดียว หรือว่าปลูกทีเดียวแล้วนะครับ เราต้องเลาะเบิ่งเรื่อยๆครับ เดินดูเรื่อยๆนะครับ หม่องใดมันขาดหรือว่ามันแหว่งนะครับ ปีหน้าปีลุนปีฮือ เราก็เอามาปลูกลงเสริมอีกนะครับผม ให้มันเต็มเต็มนะครับ คืออย่างต้นนี้ผมก็สิเอามาลงอีกนะครับ มันแหว่งไปนะครับ เนี่ย ต้นนี้มันยาง ต้นสักมันตาย แต่ผมเอาต้นยางนามาแทนนะครับ เนี่ย กันลมกันแล้งนะครับ แต่สิเอายางนามาลงจักสองต้นนะครับ ให้มันแทนกันกับต้นสักมันตายนะครับ อันนี้ก็ตายนะครับ ต้นนี้ก็สิเอามาลงแทนนะครับ นี่ ต้นนี้ก็ เดี๋ยวก็สิเอามาลงอีก นี่แหละ อันนี้ต้นสักตายนะครับ เดี๋ยวมาลงแทนต้นสัก น่าจะเป็นเอาไป เอาพวกยา ไอ้พะยูงมันทนดีนะครับ เอาพะยูงมาลงแทนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องเด้อนะครับ สวยๆ เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนป่าไม้ ทางรถแล่นได้สบายครับ นี่ รถ 10 ล้อ รถหยังก็แล่นได้นะครับผม ซ้ำมันทันได้ใหญ่ แต่ใหญ่กว่านี้บ่แน่นะครับ แต่ว่าคันเฮาเกิดการแต่งดีๆ มันก็แล่นได้ทุกอย่างนะครับ นี่ พวกกระเจียวนะครับ คิวนี่ก็หลายอยู่นะครับ มันเริ่มออกได้กินเรื่อยแล้วนะครับ ทางนี้ กระเจียว <coughs> เห็นบ่พี่น้อง เว้ามันขาดคำอยู่ นี่ มันออกแล้วนะครับ นี่ แต่ก็บ่ได้เด็ดไปกิน มันสิออกจั่งซี้แหละครับ มันสิออกดอกก่อนใบนะครับ กระเจียว พวกกระจงกระเจียวนะครับ มันสิออกก่อนดอกก่อนใบเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปแต่งอันนี้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะครับผม นี่แหละ พวกใบไม้ใบไหลนะครับ ถ้าผู้ใดมักธรรมชาตินะครับ ต้องมาสวนผมนะครับ ต้นไม้กำลังใหญ่นะครับ กำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ เริ่มจากศูนย์เบิดนะครับ บ่แม่นว่ามันเกิดเองนะครับเด้อ เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นนะครับ ที่มันขึ้นจั่งซี้ เฮาเกิดจากการปลูกเบิดนะครับผม ต้นไม้อยู่ในไฮ่นี่บ่มีพอต้นนะครับ เนี่ย บริเวณสวนเกษตรนะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้เฮาเป็นหมื่นๆ ต้นนะครับ นี่ ต้นไม้ทุกอย่างนะครับ ทั้งผลหมากละไม้นะครับ มีนะครับหลาย นี่ คือเป็นหลายๆ พันต้นนะครับ แต่รวมๆ กันแล้วนะครับ ทั้งกล้วยทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ไล่บ่ถ้วนพี่น้อง จากที่ว่าพื้นที่แค่บ่มีต้นไม้พอต้นนะครับ เนี่ย หม่องนี้ แต่ว่าสามารถเติมเข้าไปอีก แล้วผมก็สิเอามาอีกนะครับ เอามาเติมลงอีกนะครับ เติมต้นไม้ลงอีกพี่น้อง เติมให้มันเป็นโคกเป็นป่าเลยนะครับ เป็นให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งนะครับผม เพราะว่าน้อยนักน้อยหนานะครับ วัยรุ่นนะครับ หรือคนอายุบ่ทันหลายที่หันมาปลูกต้นไม้ คืออย่างผมนะครับ ผมนี่ปลูกเต็มเลยนะครับ ปลูกเต็มเลยนะครับ แล้วก็สิปลูกอีกนะครับผม ปลูกอีก ปลูกอีกหลายนะครับ ครับเกีย ปลูก เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาปลูกไปเบิ่งพร้อมนะครับ นี่ พอมันใหญ่ปุ๊บ มันร่มรื่น มันน่าย่าง น่าเบิ่ง น่าชมนะครับพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องก็เบิ่งกันครับ นี่ บ่ธรรมดานะครับ <coughs> ถ้ามันใหญ่จั่งซี้แล้ว อีกจักหน่อยนะครับ ปี 2 ปีนะครับ คลุมกันเบิดนะครับพี่น้อง ตรงนี้ คลุมกันเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกโซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิป 2 เลยนะครับ ผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ซ้ำอากาศดีนะครับมื้อนี้ ยาวๆ ได้จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนทางนู้น หลายๆ คน บางครั้งเพิ่นก็ทันได้เห็นนะครับเด้อ ครับ ผู้ที่ติดตามใหม่นะครับ เพิ่นอาจสิทันได้เห็นนะครับ เพราะว่าบางครั้งวิดีโอมันก็บ่ค่อยโชว์นะครับ เดี๋ยวผมพาไล่เบิ่งอีกเรื่อยๆ นะครับผม